He's left his man. He's had a shot! Vinicius Junior! He gets past his man. Chance has a pop! There it is! Vinicius Junior. Really good feet. Shoot! Listen, the big names earn their reputation.
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับแพ็ก Featured Player Player of the Week รอบนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยนักเตะที่เป็นที่น่าสนใจมากที่สุดในแพ็คนี้นะครับ ปีกซ้ายดาวรุ่งจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับ Vinicius Junior นั่นเองนะครับ นี่เป็น Featured Player ร่างที่มีค่าพลังสูงที่สุดที่เคยมีมานะครับ ตันถึง 99 แล้วสำหรับร่างนี้นะครับ อายุ 20 ปีสูง 176 เท้าหลักคือเท้าขวานะครับตำแหน่งที่สามารถเล่นได้ตำแหน่งหลักคือปีกซ้ายนะ LWF นะครับ แต่สามารถยืน CF ได้ CF 91 นะครับ ปีกขวา 93 นี่แบบไม่ได้กด Position Booster นะฮะ ถ้ากดก็บวกไปอีก 2 แต้มสำหรับ CF และปีกขวานะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้แผนที่ไม่มี LWF นะครับ จะยืนต่ำเป็น LMF นะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดูนะ LMF 96 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับ ตัน 99 แบบนี้จะมีค่าพลังที่ตัน 99 เนี่ย กี่อย่างอะไรบ้างนะครับ เกมรุกฮะ 93 นะครับ 3 อย่างต่อมา 99 หมดฮะ ball control การควบคุมบอลนะครับ 99 เต็ม max dribbling นะครับ การเลี้ยงบอล 99 เต็ม max tight possession นะครับ เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ 99 เต็ม max นะฮะ ส่งสั้นส่งยาว 90 83 นะครับ จบสกอร์ 85 นะ จบสกอร์ไม่เยอะนะครับผม ยิงลูกฟรีคิก 79 ลูกปั่นไซด์ 89 นะครับ สปีดเต็ม max 99 สปีดต้น 99 kicking power ครับ ยิงแรง 87 ยิงแรง 87 ยิงตรงกรอบ 85 นะครับ อันนี้คือปีกนะ ปีกนะครับ ความแข็งแกร่งฮะ 75 ก็เป็นธรรมชาติของปีกแล้วนะครับ ค่อนข้างบางนะครับ balance ทรงตัว 99 เต็ม max นะครับ ความอึด 94 คือมี 99 ทั้งหมด 6 อย่างด้วยกันนั่นเองนะครับ เท้าหลักคือเท้าขวานะครับผมการใช้เท้าซ้ายเนี่ยค่อนข้างน้อยนะฮะ ความคล่องแคล่ว 1 เท่านั้นนะครับ เท้าขวานะ ความแม่นยำ2นะฮะ อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวลองไปดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสกิลนะครับมี 10 สกิลเต็ม max นะครับไม่สามารถเปิดเพิ่มได้แล้วนะครับ มีสกิลครองบอลครึ่งหนึ่งเลยนะครับ 5 สกิลฮะมี skill fence double touch ก็มีนะครับ flip flap ซัมโมโล step on ball control นะครับแล้วก็มีสกิลยิงอย่าง rising shot มีนะครับ acrobatic finishing นะครับจบสกอร์ท่ายากๆ ลูกตอกส้น heel trick นะครับ through passing นะฮะสกิลแทงทะลุช่องแล้วก็สกิลเรียกฟาวล์ gamesmanship นั่นเองนะครับ Playing style จะเป็น roaming flank นะครับแสดงผลที่ตำแหน่งปีกเท่านั้นนะครับ จากผลงานในลาลิก้าของ Vinicius Junior นะครับผมกับเรอัลมาดริดต้นสังกัดนะครับเมื่อวันเสาร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรอัลมาดริดนะครับเปิดบ้านซานติอาโกเบร์นาบิวเอาชนะบาเลนเซียไปได้4-1นะครับคาริมเบนเซม่ายิง 2 ลูกแล้วก็เจ้าหนู Vinicius Junior คนนี้นะครับยิง 2 ลูกนะครับทำผลงานได้โดดเด่นแล้วก็ติด Featured Player Player of the Week รอบนี้มานะครับผมนี่เป็น Featured Player ครั้งที่ 3 นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับแล้วเป็น Featured Player ที่มีค่าพลังสูงที่สุดนะสูงถึง 99 เลยนะครับค่าพลังตัน 99 ถึง 6 อย่างนะครับถือว่าน่าสนใจมากถ้าดูกันที่ตัวเลขนะครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับบริษัท CIES นะบริษัทวิเคราะห์สถิติชื่อดังของฟุตบอลนะครับได้เผยอันดับนักเตะที่มีมูลค่าสูงสุดของโลกนะครับโดยคำนวณจากผลงานอายุเงื่อนไขของสัญญาที่เหลืออยู่และมูลค่าทางการตลาดเป็นต้นนะครับปรากฏว่าเจ้าหนู Vinicius Junior นี่แหละครับผมมีมูลค่าสูงที่สุดณตอนนี้ของโลกนะครับมีค่าตัวประเมินประมาณไว้อยู่ที่ 166 กว่าล้านยูโรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะอายุยังน้อยนะครับผลงานยังดีแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องกับต้นสังกัดนั่นเองนะครับ จุดเด่นอยู่ที่ความเร็วนะเห็นได้ชัดเลยนะครับการครองบอลความเร็วความคล่องตัวนะมีค่าพลังเต็ม max 99 หมดเลยนะครับผม 99 6 อย่างนะ ดูจังหวะเปิดจากปีกนะจู่โจมทางด้านปีกนะครับผมรับบอลแล้วเปิดแต่เวลาเปิดเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะครับเท้าหลักของเขาคือเท้าขวานะแต่เวลาเปิดจากด้านข้างเนี่ยมันจะล็อกเข้าเท้าซ้ายนะครับซึ่งค่าพลังการใช้เท้าซ้ายเนี่ยไม่ดีเลยนะครับความคล่องแคล่วก็น้อยนะครับความแม่นยำก็น้อยนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้ามีเวลาพอนะมีจังหวะเหลือพอนะครับอาจจะวนเข้าขวาแล้วเปิดนิดนึงนะครับก็เป็นปีกสไตล์ที่ตัดเข้ามาทำประตูมากกว่าที่จะตัดไปริมเส้นแล้วหักเข้ามาเปิดนะฮะ ดูจังหวะนี้นะครับวางยาวๆมี deep lying วางแม่นๆนะวางยาวๆนะครับวางให้ปีกยาวๆแบบนี้นะความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะคือในฟุตบอลในชีวิตจริงอ่ะเวลาถ้าเกิดจะต้องวางยาวๆจริงๆผมว่าส่วนใหญ่ จะเห็นจังหวะที่วางให้ปีกมากกว่าที่จะโยนให้กับกองหน้า <laughs> คือโอเคนะในเกมนี้เนี่ยในเกมเวอร์ชันนี้นะครับโยนให้กับกองหน้ามันก็มีโอกาสลุ้นที่จะให้กองหน้าหลุดไปทำประตูได้นะครับแต่ว่าในชีวิตจริงผมคิดว่าการโยนยาวให้ปีกอ่ะมันน่าจะมีจังหวะที่ได้ลุ้นมากกว่านะครับที่จะหลุดนะ และที่สำคัญคือถึงแม้ว่าค่าพลังการยิงจะน้อยนะครับแต่เท่าที่ได้ลองใช้ลองเล่นแล้วก็ลองยิงนะครับรู้สึกว่า Rising Shot มีประโยชน์มากๆนะครับสกิล Rising Shot นะ ค่าพลังการยิงเนี่ย Kicking Power เนี่ย87 ไม่ได้แรงนะแล้วก็ Finishing ตรงกรอบ 85 เท่านั้นแต่ว่าเท่าที่ยิงมาหลายจังหวะตรงกรอบดีแล้วก็ ติด Rising Shot บ่อยมากนะแล้วทำให้มีโอกาสลุ้นเป็นประตูได้สูงนะครับ ดูหลายๆจังหวะนะ ครับ speed sprint โอ้โหดูกระชากครับ กระชากฮะ ตัดเข้าไปด้านในครับความเร็วไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วยิงยัดลูกนี้ติดเหลี่ยมเสา ถ้าเหลี่ยมแตกกระชากได้กระชากไปเลยนะครับ แต่ถ้าเหลี่ยมไม่ได้เนี่ยอย่าไปฝืนนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ปีกจะบางอยู่แล้วครับ ธรรมชาติของปีกจะบางอยู่แล้วฮะผมว่ามันไม่ใช่จุดอ่อนของปีกนะ เรื่องของความบางนะฮะโอ้โหยิงชนคานล่าง ว่ายิงได้ลุ้น ไม่รู้ว่ายิงดีเกินค่าพลังหรือเปล่า แต่ว่าติด Rising Shot แล้วประสิทธิภาพสูงมากดูครับมาอีกลูกหนึ่ง คึงแล้วพลิกแล้วส่งบอล ก่อนยิง Rising Shot เนี่ย นักเตะเราต้องมีความเร็วนิดนึงนะฮะติด speed นิดนึงด้วยนะครับเนี่ยคึงแล้ว กด speed ก่อนนะครับ แล้วยิงโอ้ยติด Rising Shot แล้วน่ากลัวทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปนะ ถึงแม้ค่าพลังการยิงจะน้อยนะ แต่ว่า Rising Shot นี่คือโอ้โหเติมเต็มได้ดีมากนะครับ ในเรื่องของการยิงนะ แล้วมันเข้าเท้าขวาอยู่แล้วนะครับ ปีกซ้ายถนัดเท้าขวาแบบนี้เนี่ยเป็นปีกที่ตัดเข้ามาแล้วหมุนเข้าขวายิงอยู่แล้วนะครับ ติดบล็อก2จังหวะซ้อนฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องเข้าใจนะครับ playing style ของ Vinicius Junior เนี่ยเขาไม่ใช่ prolific winger นะฮะ เป็น roaming flank นะครับ roaming flank เป็นปีกที่มักจะวิ่งย้อนมาเล่นบอลนะครับ ดูฮะ ดูจังหวะการเคลื่อนที่นะครับ เขามักจะวิ่งเข้ามาตรงกลางมากกว่าเพื่อขอบอลนะครับ มากกว่าที่จะวิ่งฉีกไปริมเส้นเพื่อรับบอลแล้วก็เล่นริมเส้น หรือเล่นหลังเส้นมากกว่านะครับ ดูได้หลายจังหวะนะ เนี่ยฮะ พอเราทำเกมขึ้นไปนะครับ นี่เห็นไหมวิ่งย้อนมารับบอลนะครับ บางทีคนจะเสียจังหวะได้ ถ้าเกิดว่ารอให้ปีกเติมไปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสังเกตดีๆนะครับ มันขึ้นอยู่กับจังหวะการทดแทนตำแหน่งด้วยนะฮะ เนี่ยก็มีแต่ก็มีนะ แต่ก็มีวิ่งขึ้นหน้าบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็วิ่งย้อนลงมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ <laughs> เขามักจะวิ่งมารับบอลตรงกลางมากกว่านะครับ กว่าที่จะออกไปริมเส้นเพื่อขอบอลนั่นเองนะฮะ roaming flank ถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นก็นึกถึงโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ได้นะครับซาร่าปีกขวาเนี่ยก็เป็น roaming flank นะครับหรือเลีโอเนลเมสซี่นะเมสซี่ไอคอนบางร่างก็เป็น roaming flank นะครับบางร่างนะไม่ใช่ทุกร่างนะครับดูจังหวะนี้ครับซัดตู้มโอ้ยเข้าสามเหลี่ยมสะใจ ผมนึกว่า kicking power 90 บวกนะ จริงๆ ไม่ใช่ kicking power 87 แล้ว finishing 85 ด้วยซ้ำนะครับ เล่นฟรีคิกลูกเร็วครับ แล้วซัด ก่อนยิงแตะ speed นิดนึงนะครับ คือส่งความเร็วนิดนึงนะ ดูครับจังหวะนี้เล่นฟรีคิกเร็วครับ ได้ฟาวก็เรียกฟาวได้นะครับ แล้วก็เล่นเร็วเลย ซัด กลับกลายเป็นว่ายิงไกลสะใจมันดีนะ <laughs> rising shot สะใจดีนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะยิงดีทุกลูกนะ <laughs> ดูจังหวะการครองบอลครับ ความคล่องตัว double touch เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ใครใส่ double touch นะ แล้วก็การครองบอล 99 หมดนะครับ ดูความคล่องตัวในการครองบอลครับ คึง คึงดึงแล้วยิงปั่นนิ่มๆอ่ะแต่ว่าค่าพลังปั่นน้อยนะครับ ไม่ใช่ปีกที่สายปั่นนะ แต่ก็พอยิงได้แหละครับ จังหวะจวนเจียจวนตัว หรือว่าจะลองปั่นก็ลองได้ครับนี่ อันนี้ก็ปั่นเข้าไปนะครับ ปั่นเบาๆเลียดๆเข้าไป สายล็อกสายเลี้ยงสายคลึงนะครับ น่าจะชอบเลยล่ะ ความสามารถสูงๆแบบนี้ balance ก็ 99 นะครับ ดูการดึงบอลการคลึงบอล การพาบอลไปกับเท้านะครับ ดูฮะการหมุน double touch มีจะใส่ลูกเล่น flip flap ก็มีนะ ถ้าใครชอบนะครับ หมุนพลิก ดูฮะ balance สวย แตะหลบโยกไปโยกมา อันนี้คือให้เน้นเลยนะ <laughs> ความสามารถในการครองบอลนะ ให้ดูโฟกัสทีละจุดทีละจุดเลยนะครับ แต่เวลาเคลื่อนที่เนี่ยต้องดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดเขาวิ่งขึ้นหน้าก็แทงได้ครับ แทงแล้วหลุดแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเขาวิ่งย้อนมาเนี่ยต้องดูนะฮะต้องเหลือบตาดูนิดนึงนะครับว่าเขาเคลื่อนที่แบบไหนนะครับสำหรับ roaming flank นะฮะต้องเข้าใจด้วยนะครับ สไตล์แบบนี้เนี่ยคือ ไม่ใช่ว่าได้บอลแล้วให้ปีกได้บอลออกปีกต้องดูด้วยนะเขาอยู่ตรงไหนตอนนี้นะครับ ดูว่าวนกลับมาแล้วขวาม แล้วถ้าเทียบกับร่างเก่าเนี่ยคือร่างนี้ก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ความสามารถแบบนี้นะ ใครเปิดได้ก็สบายใจยิ้มเฉ่มไปนะ <laughs> ยิ้มเฉ่ม <laughs> ยิ้มเฉ่มไปโดยเฉพาะใครที่ชอบเรอัลมาดริดหรือว่าใครที่ชอบเล่นแผนที่มีปีกนะครับ ไอ้ด้านความสามารถเนี่ยผมว่าส่วนตัวนะ พอๆกับ อันซูฟาติเลยนะ แต่ว่าต่างกันที่ playing style ฮะใครชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ แต่ ย้ำอีกทีนึงนะสำหรับการเล่น roaming flank แบบนี้นะ ดูดีๆ ดูการเคลื่อนที่ดีๆนะครับ ที่เหลือเขาโอเคแล้วนะครับ เรื่องของความคล่องตัวความเร็วนะ ดูจังหวะนี้นะ ดูจังหวะคลึงนะครับ นี่ ดึงแล้วคลึงแล้วแตะ ลากบอลมาแล้วยิงนะครับ เปิด skill เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ มี 10 skill เต็ม max แล้วนะ แต่ว่า skill ที่มีอยู่ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับสำหรับสไตล์นี้นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขออีกหนึ่งลูกได้ไหมแตะหลบแล้วซัดลูกนี้ติดบล็อก
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Despite the scoreline, it's been watchable and enjoyable. We've certainly had a vibrant start, and if we were going to see a goal, it should have come then. But the odds are favourable for the second half. After 45 minutes, it is still goalless. A change perhaps after half-time. And the shot!